โรงเรียนอู่ทอง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการดร.อุบลรัตน์ กรุดมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนอู่ทอง และฝ่ายบริหารของโรงเรียนอู่ทองดังนี้ นางสาวขวัญนภาอุณหการ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ นางสาวกมลธรกิมอารี รองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการ นายเกรียงไกรโมรา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป และนางสาวสิรินาถทับทิมสาย รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน โรงเรียนอู่ทองได้ดำเนินการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับสถาบันอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ในปีการศึกษา 2561 เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การประกอบอาชีพหรือเข้าศึกษาต่อตามความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครองและชุมชน มีการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เทียบเคียงมาตรฐานสากล โดยประสานเครือข่ายความร่วมมือการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานกับสถาบันอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาในจังหวัดสุพรรณบุรี 9 สถาบัน
เราได้ทำ MOU นะครับความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตร โดยการจัดการหลักสูตรเรื่องเชื่อมโยงกับโรงเรียนอู่ทองเนี่ยเราได้นำรายวิชา ปรับพื้นเข้าไปเรียนในม.456 สะสมหน่วยกิตไว้เราเรียกว่า credit bank นะครับ
ปีนี้เนี่ยทางโรงเรียนอู่ทองเนี่ยได้พัฒนารายวิชาที่เชื่อมโยงกันกับในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีค่ะ โดยเฉพาะหลักสูตรคหกรรมศาสตร์มีเด็กเลือกที่จะเรียน แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ
โรงเรียนอู่ทองได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สามารถเชื่อมโยงกับสถาบันอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ด้วยการจัดหลักสูตรให้มีรายวิชาสะสมหน่วยกิต สามารถเทียบโอนผลการเรียนได้ ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนอู่ทองได้ประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการจัดตั้งวิทยาเขตสุพรรณบุรี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการบริการ และปีการศึกษา 2566 ได้ประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเข้ามาจัดการเรียนรู้ร่วมกับครูผู้สอนในโรงเรียน เป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาที่หลากหลายตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โรงเรียนอู่ทองได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรในการจัดทำโครงสร้างรายวิชาห้องเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เพื่อให้นักเรียนสามารถสะสมหน่วยกิตในสาขาวิชาของสถาบันการศึกษาเครือข่ายได้ โดยมหาวิทยาลัยจะให้การรับรองผลการเรียนของนักเรียน และสะสมหน่วยกิตไว้ในธนาคารหน่วยกิต credit bank เมื่อนักเรียนจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายแล้ว นักเรียนสามารถนำผลการเรียนไปเทียบโอนหน่วยกิตในระดับอาชีวศึกษาหรืออุดมศึกษาได้
ชื่อนางสาวชยาภากงจ้อยนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่คณะโรงเรียนการเรือน สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรี โรงเรียนอู่ทองได้เปิดการสอนในรายวิชาเลือกตามความถนัดหนูได้ค้นพบนะคะ ว่าตนเองมีความถนัดในเรื่องของงานคหกรรม และหนูได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรี ในคณะโรงเรียนการเรือนสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ หนูได้นำความรู้ในรายวิชาเลือกตามความถนัดที่หนูได้เรียนมานั้น ไปสร้างรายได้เสริม
ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนอู่ทองได้ขยายเครือข่ายประสานความร่วมมือ กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะวิทยาศาสตร์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เลือกเรียนวิชาเพิ่มเติมในกลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนเลือกเรียนและสามารถสะสมหน่วยกิตได้ในรายวิชาที่หลากหลายยิ่งขึ้น จากการดำเนินงานพัฒนาหลักสูตรมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอู่ทองได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับสถาบันอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค และเหรียญเงินระดับประเทศ จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับสถาบันอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา รวมทั้งเป็นโรงเรียนพี่เลี้ยงให้แก่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี การดำเนินงานหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอู่ทองได้รับความร่วมมือและการสนับสนุน จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีมาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นผลงานเชิงประจักษ์ เกิดผลลัพธ์ที่ดีและบรรลุเป้าหมายหลักของการจัดการศึกษา ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนอู่ทอง สถาบันส่งเสริมวิชาการสร้างสรรค์วิชาชีพ